อ้าวคนพวกนี้นะบอกอย่ามาล่าแม่มดอย่ามาล่าแม่มด ยังให้ท้ายไม่เลิกนะครับคนพวกนี้ยังแบบโอ้โหและอะไรนะ ตะวันอะไรนะไอไอไอพิธาบอกไม่ได้เป็นนายประกันแล้วเออ เมื่อเมื่อวันก่อนมึงยังบอกอะไรนะเห็นแววตาลูกสาวผมในตะวันอยู่เลย เออตกลงบอกแม่ไม่ใช่นายประกันแล้ว เออไอพวกด้อมส้มก็ยังแห่ไปกรี๊ดมันอยู่นะ นะ เออก็อีตะวันเนี่ยมันผลผลิตของพวกมึงไม่ใช่เหรอมึงยังมาเดินมึงยังมาตอนไอ้นั่นมึงยังมาถือดอกทานตะวันอยู่เลยตอนนี้บอกไม่เกี่ยวแล้วไม่คล่องแล้วไอ้วิโรจน์ยังบอกอะไรนะเอ่อทำแบบนี้ไม่เหมาะสม <laughs> นะ โอ้โหเททิ้งกันใหญ่เทตะวันทิ้งกันใหญ่ นะเออ นะครับไอ้คนพวกนี้มันคือผลผลิตจากไอ้พวกด้อมส้มทั้งนั้น นะ เออ แหมนะพูดมาได้นะครับโอ้โห นะไอ้พวกไอ้พวกด้อมส้มเยาวราชก็ยังหูหนวกตาบอดยังเป็นสนับสนุนมันอยู่ไอ้พวกล้มล้างเนี่ยนะ อืมมึงก็กระบวนการเดียวทั้งนั้นเดี๋ยวพอมีประโยชน์มึงก็มาโหนใหม่พอหมดประโยชน์มึงก็ทิ้งทิ้งเสร็จเดี๋ยวมึงก็มาโหนใหม่ นะ เออพอมีประโยชน์มึงก็มาโหนมึงก็พวกเดียวกันทั้งนั้นมึงก็พวกล้มล้างเหมือนกัน นะ แต่ตอนที่ติดติ๊กเกอร์นะมึงก็ไปติดกับเขาไม่ใช่เหรอ แล้วตอนนี้บอกโอ้ไม่เกี่ยวแล้วไม่คล่องแล้ว นะ มีมีใครเชื่อไหมว่าไอ้พวกนี้มันไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวข้องไม่เกี่ยวข้องกันไอ้ตะวันแบบบอกไม่เกี่ยวกับก้าวไกลโอ้โห มีใครเชื่อไหม ฮะ โอ้ยคนพวกนี้ นะครับ นะแล้วยังพูดบอกโอ้ยจะไปล่าแม่มดใครไปล่ามึงนะถึงไม่ทำตัวเอง นะประชาชนก็ทนไม่ไหวนะครับ เออ ไอตอนทำนะไม่คิดนะพอตอนนี้แบบโอ้โหเนี่ยมันวางแผนกันมาพอพออะไรพอมาเขามาต่อต้านเขามาชุมนุมประท้วงเขามาอะไรก็หาว่าเขาล่าแม่มดตอนที่มึงไปล่าขบวนเสด็จอ่ะมึงไม่ล่าแม่มดเหรอ เออ นะ เนี่ยมึงมึงเนี่ยพฤติกรรมพวกมึงเนี่ยย้อนแย้งนะมึงยิ่งกว่าล่าแม่มดอีกมึงไปบีบแต่ไล่แป้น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 มึงไปไล่ขบวนเสด็จนี่เขาเรียกว่าล่าแม่มดไหม ฮะ ท่านก็ไม่ได้มาทำอะไรให้พวกมึงเลย นะครับ มึงก็ไปไล่ล่าท่านน่ะ ตอนที่มึงไปไล่ล่าท่านเนี่ยนะ มึงไม่เห็นออกมาพูดหรออย่าล่าแม่มด เออพฤติกรรมพวกมึงอ่ะสุดท้ายแล้วมึงก็มาทำโพล่าแม่มด นะเป็นแบบโอ้โหขบวนเสด็จได้รับความเดือดร้อนไหม นะประชาชนได้รับเดือดร้อนจากขบวนเสด็จไหมอะไรเงี้ยนะเนี่ยมึงตั้งเป้าโจมตีเขาเลยเนี่ยนะมึงไปทำโพอย่างเงี้ยนะร้อยทั้งร้อยมันก็ตอบว่าเดือดร้อน เออ มึงไม่ทำโพมั้งไงคุณได้รับความเดือดร้อนจากม็อบมั้งไหมอย่างเงี้ย เออ นะ โพพวกมึงอ่ะ นะแล้วแบบโอ้ถือกระดาษแผ่นเดียวเองเงี้ยกระดาษแผ่นเดียวก็ศาลถึงได้ตัดสินไงว่านะมันเป็นขบวนการล้มล้างอ่ะแทรกก่อนน่ะ เออ นะท่านไปทำอะไรให้พวกมึงพวกมึงถึงไปไล่ล่าท่านอ่ะ ฮะพระเทพอ่ะท่านทรงงานท่านแก่แล้วท่าน เออ นะ มึงไปทำอะไรมึงถึงต้องไปไล่ล่าไปบีบแตรไล่ท่าน เนี่ยแบบเนี้ยไล่ของแท้เนี่ยไล่ล่าเนี่ยแล้วบีบแตรไล่ด้วยเนี่ย เออไม่คิดถึงตอนที่พวกมึงทำมั้งไง นะ ใช่ไหม โอ้โหพูดไปได้ไงวะพวกมึงนี่พูดมาได้ไงปากพวกมึงเนี่ยนะ เออแทนที่ออกมาปกป้องสถาบันนะพวกมึงเนี่ยนะเอามาออกมาให้ท้ายเด็กเออ นะครับ เออเอาไม่เป็นไรหรอกมึงอยากจะให้ท้ายมึงอะไรตามสบายเดี๋ยวเขาก็ นะ จัดการพวกมึงแล้วแหละนะไอ้พวกนี้นะครับ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ